สวัสดีครับ วันนี้ท่านอยู่กับช่อง PD Auto Car ช่องที่รวบรวมรถมือสองสภาพดีมาให้ท่านเลือกดูเลือกชมกันครับ วันนี้มากับเจ้ากระบะพันแกร่ง Ford Ranger ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าสีดำ ดูดุดัน พร้อมโลโก้ Ford ไฟหน้าได้เป็นแบบ multi-reflector เครื่องยนต์ 2.2 จับคู่เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ตัวถังเป็นตัวถังตอนเดียวเน้นบรรทุก ที่มาพร้อมกระบะขนาดใหญ่ ใหญ่กว่าทุกรุ่นในตลาด บรรทุกได้จุใจ เท่แบบไม่มีใครเหมือน กระบะเป็นกระบะ 5 ขอ มีขอกระบะติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย ไฟท้ายอันเป็นเอกลักษณ์ของ Ford Ranger ด้านท้ายฝาท้ายขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้ Ford กันชนท้ายติดตั้งมาให้เพื่อให้ง่ายและสะดวกต่อการขึ้นหยิบจับสิ่งของบนกระบะ กระบะติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้แล้วเรียบร้อย ล้อได้เป็นล้อกระทะยางดอกยางลึกสามารถใช้งานได้อีกยาวๆ ภายในหรูหราหล่อเท่ตามสไตล์ Ford Ranger พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสีก้าน วิทยุ เครื่องเสียง ระบบปรับอากาศ มีครบ เบาะได้เป็นเบาะหนังทำความสะอาดง่าย เรือนไมล์หรูหราตามสไตล์ Ford Ranger รถวิ่งน้อยประมาณ 123,000 กิโลเมตร รถคันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 195,000 บาท รถอยู่ตลิ่งชัน หากสนใจ จะมีรายละเอียดอยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิป และไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ควรไปดูรถ และตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขาย เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ และผู้ไม่หวังดี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ